สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงตัวอย่างใหม่ของเกียร์บัน Infinity กันนะครับ เห็นเมื่อเช้าก็รีบทำคลิปเลย โดย teaser ตัวนี้ผมบอกเลยนะ แม่งให้ความรู้สึกเดียวกับ teaser ของ Masked Rider Z เลยอะแต่ต่างกันตรงที่ว่าไอ้ของเกียร์บันเนี่ยแม่งตัดชับชับชับเลย คือแบบตัดสลับไปมาแบบเร็วมาก เร็วแบบมองไม่ทันเลยว่าสรุปมึงให้กูดูอะไรวะ กูมองไม่ทันเว้ย แต่ถ้ากด slow ก็จะพอเห็นนะว่ามันให้เราดูอะไรบ้าง ที่เห็นชัดเจนเลยก็คือดีไซน์ของเกียร์บันเวอร์ชันใหม่เนี่ยแหละครับ แต่ก่อนจะพูดถึงดีไซน์ของเกียร์บันขอพูดถึงโลโก้ก่อน โลโก้นี้ก็ถือว่าสวยอยู่นะ แต่ถ้ามองแบบผ่านๆอ่ะ อาจจะอ่านว่าการก็ได้ เพราะตัว V แม่งเล็กชิบเป๋งเลย แต่โดยรวมก็ยังถือว่าเท่แหละ และถ้าได้ดูโลโก้นี่มีความ global อยู่พอสมควรนะ คือเตรียมขยายคนดูทั่วโลกแล้วอะโอเคช่างมัน เรามาพูดถึงดีไซน์ของเกียร์บันกันดีกว่า ซึ่งใน teaser นี้เราเห็นเกียร์บัน สาม ร่าง ร่างแรกเป็นสีแดงก็ตามชื่ออีกชื่อหนึ่งของเกียร์บัน Infinity อย่าง Project Red ก็จะทำให้รู้เลยว่าเกียร์บันเวอร์ชันเนี้ยมีร่างหลักเป็นสีแดงแน่ ต่อมันก็จะเป็น key visual ที่ทำให้เราเห็นดีไซน์คร่าวๆของเกียร์บันสีแดงนี้ ถ้ามองเท่านี้ก็ถือว่าสวยดีนะ และต่อมาเรียกว่าหลุดมาดีกว่ากับดีไซน์เต็มตัวของเกียร์บันสีแดง ตอนแรกหลายคนก็คิดว่าของปลอม แต่พอ teaser นี้ออกมา โอเค กูว่าของจริงแล้ว เดี๋ยวขึ้นภาพให้ นี่แค่เสี้ยววิพอ แต่ที่ผมสงสัยคือ มึงหลุดไปได้ไงวะ เชี่ย leak หลุดเป็นว่าเล่นเลย เก็บข่าวดีกว่านี้ไม่ได้เหรอ ซึ่งดีไซน์โดยรวมผมว่าดีไซน์ของเกียร์บันสีแดงเนี่ย มันก็ไม่ได้แย่นะ ก็ดูเท่ดีแหละ ส่วนชุดเกราะที่เป็นสีแดงก็มีความ metal ดี ก็สมชื่อ metal hero นะ แล้วก็ดูไม่ค่อยหลุดธีมเกียร์บันเท่าไหร่ด้วย แต่ก็ยังมีความร่วมสมัยอยู่ ผมว่าโอเคเลยแหละ และเกียร์บันอีกสองไม่รู้จะเรียกว่าสองร่างหรือสองคนดี เพราะว่ายังไม่ชัวร์ว่าจะเป็นร่างเสริม หรือว่าสมาชิกเสริมต้องรอดู Official ประกาศมาอีกทีหนึ่ง แต่ส่วนตัวนะ ผมอยากให้มันเป็นร่างเสริมมากกว่าว่ะ ต่อมาก็จะเป็นเกียร์บันสีเงิน ซึ่งผมบอกเลยว่าเท่ขึ้นไปอีก แล้วก็สีเงินเนี่ยมันเป็นสีหลักของเกียร์บันเวอร์ชันแรกสุดด้วยนะ แต่ส่วนชุดเกราะของ Silver เกียร์บันเนี่ยดูจะต่างจาก Red เกียร์บันพอสมควรนะ โดยเฉพาะชุดเกราะส่วนลำตัวที่เหมือนกับสวมแจ็คเก็ตสีเงินเอาไว้อะ แล้วก็ key visual ใหม่ที่มาพร้อมกับ teaser มั้งนะ ก็เป็นภาพของ Silver เกียร์บันหรือเกียร์บันสีเงินนั่นเอง บอกเลยว่ามองจากมุมเนี่ยแม่งโคตรเหมือนเกียร์บันเวอร์ชันแรกเลยครับ คือเห็นครั้งแรกอะ่ะ บอกเลยโคตรเหมือนอะ่ะ แล้วก็ภาพแบบเต็มตัวของ Silver เกียร์บันก็เอาจริงๆ ผมว่าส่วนหน้ากากกับส่วนชุดเกราะอ่ะ ดูแตกต่างจาก Red เกียร์บันนะ แต่พอเป็นส่วนขา ดูเหมือนเดิมอ่ะไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ และสุดท้ายกับเกียร์บันสีทองหรือโกเกียร์บัน ขอโทษนะ ส่วนชุดเกราะอ่ะแม่งเหมือนกับ จี โอ โอ มาฟอร์มเลยอ่ะ คล้ายมาก ไม่ดิ เหมือนเลยแหละ เห็นส่วนโค้งนั่นไหม โคตรใช่อ่ะ แต่ถ้าตัดเรื่องนี้ไปผมว่าดีไซน์มันก็สวยดีนะ มาดูแบบเต็มตัวกันบ้าง ผมว่าหลายคนน่าจะคิดเหมือนกันนะว่าทำไมลำตัวมันดูเพรียวบางแปลกๆ รูปร่างเหมือนกับผู้หญิงเลยทำให้มีหลายคนเดาเลยนะว่า ไอ้สามร่างของเกียร์บันเนี่ย น่าจะเป็นไม่ใช่สามร่างและเป็นสามคนแทน แต่ก็ตามที่พูดไปครับ ต้องรอ Official เฉลยอีกทีหนึ่ง แล้วก็ Key Visual ของ Gold เกียร์บัน โอ้โห อันนี้มันมาแต่แขน คือ Key Visual ของ Red กับ Silver เกียร์บันเนี่ย เราจะเห็นส่วนลำตัวใช่ไหม แต่ของ Gold เกียร์บันเนี่ยไม่มาแค่แขนครับ เพื่ออะไรวะ ถ้าให้เดาพลังของโกเกียร์บันน่าจะเกี่ยวอะไรกับแขนนี่แหละ เพราะใน teaser มันก็มีฉากโชว์แขนของโกเกียร์บันเหมือนกันอะ ก็ teaser ใหม่มีเกียร์บันโผล่มาสามคน แล้วดีไซน์อะโดยรวมผมว่ามันเท่ทุกร่างเลยนะ แล้วสังเกตไหมว่าชุดเกราะของเกียร์บันทุกร่างเนี่ย มันจะมีเหมือนแผงวงจร วงกลมอยู่ ทุกร่างเลย แต่ของเรดเกียร์บันมันจะอยู่ส่วนอกช่วงขวา แต่ของซิลเวอร์กับโกเนี่ยอยู่ตรงกลางอกเลย แล้วตรงโลโก้ Project Red มันก็มีวงกลมนี่อยู่ด้วย ผมว่ามันต้องมีอะไรสำคัญแน่ ๆ เลยอะ่ะ ก็ ยี่สิบห้า ธันวานี้ก็จะมีอัปเดตข่าวของเกียร์บัน Infinity มานะครับ รอชมกันเลย ก็จะประมาณนี้นะครับ คิดเห็นยังไงกับ teaser ใหม่ของเกียร์บันกันบ้าง ชอบกันไหม ก็มาเม้นบอกกันได้นะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าคลิปเนี้ยมันรีบทำไปหน่อย ถ้าเกิดมีข้อมูลผิดพลาดก็ขออภัยด้วย สุดท้ายถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ sub ช่องของผมด้วยนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ